นี่คือโรงเรียนวัดดิษฐารามนะครับ เป็นโรงเรียนกทมแห่งหนึ่งที่ นักศึกษาครูจากออสเตรเลียได้มาสอนเด็กนักเรียนที่นี่ และก็โชคดีนะครับ วันนี้เราได้มาพบกับท่านผู้อำนวยการ วัชระนะครับ สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเห็นบอกว่ามีชาวต่างประเทศมาเป็นครูที่นี่ฝึกสอนที่นี่ให้เด็กๆ
สวัสดีครับ ครับ เป็นของมหาลัย wollongong นะครับ
จากออสเตรเลีย
ก็จากออสเตรเลียครับที่ได้ให้ความร่วมมือนะครับแล้วเราได้พูด
ครับ
contact กันว่าอยากจะทำเป็นลักษณะแบบต่อเนื่อง ทีแรกเราเสนอไปทั้งสองเทอม
ฮะ อืม
แต่เขาบอกว่าขอเทอมเดียว
ครับ
นะครับ แต่ต่อเนื่องจะพยายามให้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
อืม
เขามีข้อแม้ว่าต้องต้องผออยู่
<laughs> ครับ
<laughs> เขาก็ชมชมไปอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเนื่องจากเขาเนี่ยเห็นว่า
ครับ
เอ่อเป็นโครงการที่ดี ซึ่งครูเรานั้นดั้งเดิมเนี่ยได้ทำไปแล้ว แล้วก็มีการ อย่างต่อขาดตอนไปบางส่วนบางปี
ครับ
ซึ่งอะไรครับผู้อำนวยการจะต้องให้ครูเราติดตามกับเขา แล้วก็คลิกเข้าไปในเว็บของเขาเพื่อให้ได้อะไรครับ ความต่อเนื่อง เขาก็จะจัดส่งนะฮะ ซึ่งงบประมาณตัวเนี้ย เขาเป็นคนออกให้เราหมดเลย
โอ้เหรอ
นะฮะเรื่องอาหารการกินที่พักของเขา เราไม่ต้องห่วงเลย เขาเพียงมาสอนเราในเวลาสองสัปดาห์
ครับ จัดสอนเด็กรุ่นชั้นไหน
ฮะ เรามากันเป็นทีมเลยครับตั้งอนุบาลจนถึงป หก เลย
อ๋อมาทั้งชุดเลย
ทั้งชุดเลยครับ มาเป็นชุดเลยแล้วแต่เขาครูของเรากับ
อ๋อ ครับ
ครูของเขาเนี่ยจะคอนแทคกันว่าสอนระดับไหนนะครับ
สอนอะไร แต่ที่นี่สอนตั้งแต่อนุบาลถึงป
ใช่ครับเราม
ใช่ไหมครับ
ีตามตั้งอนุบาลจนถึงป
ประถม
หก เนี่ย หกร้อยยี่สิบเอ็ด คนณวันที่ สิบ มิถุนายน
ทราบว่าอาจารย์เองก็สนใจที่อยากจะให้เด็กไทย เรียนภาษาอังกฤษเนี่ยอย่างหนังสือที่เห็นนี่นะครับที่อยู่ข้างหลังนี่ก็เป็นหนังสือหลัก
ครับ หลักภาษาอังกฤษครับ
หลักภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ตำรา The New Road นะครับ ซึ่งแต่งโดยอาจารย์อำพรพุทธศรี
ไหนอะ New Road เนี่ยเหรอฮะ
นะครับนั่นนะครับ ครับผม มันมี
อ๋อ
audio ด้วยครับ ในนั้นเป็น
ครับ เสียง
audio ซี ดี นะครับ
ครับอืม
ซึ่ง อาจารย์ได้มาเผยแพร่นะครับ
ครับ
โดยมีหลักว่าค่อยๆฝึกประโยคนึงแล้วแต่งประโยคต่อไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับ
ครับ
นะฮะ
อันนี้ก็เป็น
อันนี้เราจัดซื้อด้วยงบประมาณครับ
งบประมาณ เพื่อที่จะ
เพื่อให้เด็กได้ยืมเรียน
ทำไมถึงมาเน้นภาษาอังกฤษ
คือหนึ่งเราเห็นความสำคัญนะครับหนึ่งคนไทย โอกาสใช้ภาษาอังกฤษน้อยเรียนไปแล้วไม่สามารถใช้ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งเราจะเข้าสู่อาเซียน
อืม
นะครับ เราต้องพัฒนาในส่วนนี้ให้มากๆครับ
อ่า อ๋อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเทียบมาตรฐานกับสิงคโปร์นะครับ
ครับ โอ้ว่าสิงคโปร์เลยเหรอ
โดยใช้ ครับผม นี่นะครับ เราไปหาตำรามานะครับ
ครับ
นะครับ
ตำราเลย
จากศูนย์หนังสือ ของมธุรกิจนะครับ
อืม
นะฮะบริษัทซี
ครับว่า
เอ็ด นะครับเอ่อเป็น
ว่า
primary level complex Vocab กับอะไรครับ Primary Level Complex ของ English ตัวนี้ครับ
ครับ
นะครับ ซึ่งเราใช้ประกอบนะฮะประกอบการเรียนการสอนของครู
ไม่ อืม
นะครับ ซึ่งเราสั่งซื้อแล้วตีตามเรียน
อืมครับ
นะครับ แล้วให้ครูได้อะไรครับทดลองใช้นะครับ
อันนี้เป็นอะไรเทียบเกี่ยวอะไรกับสิงคโปร์
เป็นตำราของของ อันนี้เป็นของตำราของสิงคโปร์
อ๋อ
ครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งอะไรฮะ เราเอามาทดลองใช้ดูครับ
อืมอืมอืม
นะครับ นะฮะให้เด็กเราว่าระดับของเขาเนี่ย ซึ่งผมไปเห็นเนี่ย มันแบ่งเป็นระดับประถมและมัธยมด้วย
ครับ
ส่วนมัธยมผมก็จะมาไว้สอบฟื้นฟูตัวเอง
อ๋อ
แล้ววันนั้นก็อะไรครับประถมด้วย
อันนี้ไว้สอนเด็กๆครับ
สอนเด็กๆด้วยแล้วก็พัฒนาตัวเองด้วย
และช่วงที่เด็กเขาอยู่ที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ
อ๋อต้องต้องจะ
ฝรั่งที่มาอยู่แล้วกับเด็กไทย
คือคือเด็กไทยเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าโชคดีของเรียนที่อะไรฮะครูเราสนใจแล้วก็เข้าไปในเว็บของเขาคือความตื่นเต้นความต่างๆเนี่ยเขาได้สัมผัสกับอะไรฮะครู
ครับ
ซึ่งใช้ภาษาอังกฤษโดยตรงแล้วสอนนะครับ ซึ่งมีจบเอกมาหลากหลาย แต่โดยเฉพาะเอกประถมเขาจบเอกประถมแต่ในอารมณ์เรียกว่าสาขาภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์อะไรต่างๆแล้วแต่เขาจะจัดสรรมา
เดี๋ยวเราไปดูอาจารย์พาไปดูหน่อยไหมฮะห้องเรียนที่ที่
ได้ครับ ยินดีครับยินดีครับ
ที่ เด็กชาวต่างประเทศมาสอนนี่นะครับ
ครับครับยินดีครับ
ครับแต่ตอนนี้ก็กลับไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมไปให้ครู
แต่เราก็ยังเชื่อมต่อกันทางเน็ต
ได้ครับใช่ครับเดี๋ยวมาฮะ
ทางเน็ตอยู่ อันนี้คืออะไรสภาพโรงเรียน
สภาพโรงเรียนครับซึ่ง
อ๋อ
อาคารนี้สร้างเมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ
โอ้โห
ตอนนี้ปลวกกินมากครับ
ครับ
ก็อยากจะอนุรักษ์แต่ต้องใช้งบทั้งสิบล้านไม่ทราบว่าจะมีอนุมัติให้เราเปล่า
อ๋อครับ
<laughs> แต่ก็ได้ขอใหม่ไปด้วยครับ
พานักเรียนค่ะ
อ่ะ เป็นใครบ้างคะบอกชื่อนิดนึงค่ะ
ชื่อเด็กหญิงจันทิมาเขียวลือค่ะ
อยู่ชั้นอะไรคะ
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสอง
พี่เจสพี่เจสอยู่ไหมอยู่มีเบอร์ไหมโทรหาหน่อย
อ่าแล้วหนูล่ะคะชื่ออะไรครับ
บอกโทรมาหาหน่อย
ชื่อเด็กชายนมิกร
อยู่ชั้นอะไรคะ
อยู่ชั้นป หกทับหนึ่ง
เรา
เป็นยังไงบ้างคะเรียนกับครูสอนภาษาอังกฤษ
เป็นโปรเจกต์ดีๆฮะ
ก็
เดี๋ยวผมอาจจะเชิญอาจารย์
สนุกแล้วก็ได้ความรู้
พักหลังเนี่ยอาจารย์ไป
อืม ได้อะไรบ้างคะครูสอนเรื่องอะไรบ้าง
อ่าฮะเดี๋ยวต้องโทรเขาก็
สอนเกี่ยวกับ ธงชาติแล้วก็ร้องเพลง
กี่โมงวันไหนครับ
อืมร้องเพลงสอนเพลงอะไรบ้างอ่ะ
เอ่อเพลงเกี่ยวกับวันแล้วก็เกี่ยวกับบ้านที่เขาอยากได้เกี่ยว
ได้ครับเดี๋ยวจะโทรบอกครับ
เหรอ
ค่ะ
แล้วยังจำได้ไหม
จำได้
อ่ะไหนร้องให้ฟังหน่อยสิ
Give me the of the week give me a month the gum tree with lot of plum tree A sheep or two a kangaroo a coat right out the back Warren the out the floor and old rocking chair.
อืมเก่งนะอ่ะแล้ว
Please come back to kiss me again.
บาย
ต้องต้องมาสัมภาษณ์บ่อยๆ